สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันครั้งที่สองนะคะ
ค่ะ
ที่ครั้งแรกเจอกันที่ไหน
ราชบุรีค่ะ
เอาไปราชบุรีเลย
จ้ะ
วันนี้มาเจอกันที่สระบุรีนะคะ
จ้ะ
สักกลับไปแล้วเป็นยังไงบ้าง
โอ้โหปังมากค่ะ
เป็นยังไงบ้างอะ
ห้างวดพลาดงวดเดียว
ห้างวดพันงวดเดียว
จ้ะ ถามว่าพลาดไหมก็ไม่พลาดแต่มันได้น้อย
อ๋อได้น้อยนะจ๊ะ
ได้แค่หมื่นเดียว
อ่าอ๋อถ้าได้มากนี่ได้เท่าไหร่คะ
แสนกว่าค่ะ
สุดยอดนะแล้วทำไมถึงอยากสักลายมืออะคะ
ก็จะได้ปลดหนี้ด้วยแล้วก็จะได้รวยๆด้วย
ดีขึ้นไหมคะ
<laughs> ดีขึ้นมาก จากแต่ก่อน
เมื่อคืนนอนเมื่อคืนนอนไม่หลับ
นอนไม่หลับตีสอง
แล้วใครแนะนำมาพี่
ลูกค้าค่ะ ลูกค้าแนะนำมาบอกว่าไปทำมาแล้วแล้วแบบมันดีขึ้นเลยจากเคยเป็นหนี้สามแสน
อือฮึ
ภายใน สองสามเดือนหมด
เขาก็มีอะไรที่ดีขึ้น
ใช่
เขาถูกหวยปะ
ถูกหวยถูกหวยครั้งละสองหมื่นสองครั้งแล้วนั้นก็ได้จาก
งานอะไร
ติ๊บติ๊บ
อืมแต่พี่ถูกเยอะ
นะ เยอะมาก
เยอะมาก
ไม่เคยถูกไม่เคยถูกเยอะขนาดนี้เลย เยอะมาก
สักอะไรไปอะวันนั้นถุงทอง
ก็ถุงทองค่ะ
อืม หลับสบายหลับฝันดีขึ้น
ใช่ฝันดีขึ้นจากที่ไม่นอนไม่หลับเลย
เราไม่หลับเครียดเนาะ
ไม่อยากให้ถึงสิ้นเดือนเลยจะได้
เออเรามีรายจ่ายรอใช่ไหมพี่
ใช่ใช่
ดีใจด้วยนะคะ
จ้ะ
ก็แนะนำเพื่อนกันมาก็ขอให้พี่สมปรารถนานะ
เนี่ยเนี่ยเขาจะมาอีกนะ
อือฮึ
จะมาอีกแล้วทีนี้ คือยังยังไม่พร้อมก็เลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราก็เจอกันตั้งจิตให้เขาตั้งจิตอธิษฐานดีๆเดี๋ยวเราจะได้เจอกันขอให้เขาโชคดีนะคะขอให้พี่โชคดีขอให้พี่สมปรารถนานะรวยรวยรวยนะคะเดี๋ยวเราจะได้เจอกันนะคะสวัสดีค่ะ
สาธุ ค่ะ